สวัสดีคนท่านเราอยู่ช่อง sumet IT เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้เรามีข่าวจากทางแบรนด์ Infinix มีการเปิดตัว Infinix Note ห้าสิบ S ห้า จี Plus ซึ่งเป็นมือถือรุ่นแรกของวงการมือถือเลยที่มีกลิ่นในตัว ก็สเปคมีอะไรยังไงไปฟังก่อนเลยแล้วกันทุกคนก็รุ่นนี้หน้าจอทุกคนให้มาถึง หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ส่วนความสว่างให้สูงสุดมาที่ หนึ่งพันสามร้อย นิต รุ่นนี้ใช้กระจกเป็น Gorilla Glass ห้า ทั้งหน้าและหลัง ส่วนตัวนี้ยังมาพร้อมกับโมดูลกล้องขนาดใหญ่ ดีไซน์เป็นแบบอัญมณี ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆสำหรับตัว Note ห้าสิบ ส่วนสเปคของทางด้านกล้องคนรุ่นนี้ให้ความละเอียดกล้องหลังเลนส์หลักที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ส่วนกล้องเสริมอีก สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าตัวนี้ให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแฟลชคู่เป็น แอล อี ดี ส่วนทางด้านของ ซี พี ยู รุ่นนี้จะเลือกเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย ห้า จี แน่นอนรุ่นนี้ ส่วนทางด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายสูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ในการถนอมแบตก็คือการชาร์จแบบบายพาสเลยไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่คือเข้าเครื่องเลยสำหรับสาย gaming หรือว่าสายอะไรต่างๆที่เรียกว่าการถนอมแบตละกันเนาะแล้วก็เพิ่มเติมรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็น power bank ได้ รองรับการชาร์จเร็วสูงสุด สิบ วัตต์ให้กับเครื่องอื่นด้วย ส่วนทางด้านของระบบเสียงรุ่นนี้จะให้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอบนล่างจูน by เจ บี แอล บอกเลยว่าเสียงกระหึ่มแน่นอนทุกคน ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆ รุ่นนี้ ห้า จี แต่เป็น ห้า จี Plus ซึ่งมันจะกว้างกว่า ห้า จี ธรรมดานิดนึง ส่วนทางด้านของ Wi-Fi รุ่นนี้จะเป็น Wi-Fi หก ส่วน Bluetooth เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C ส่วนเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาครบครันมากทุกคน แต่เป็นเซ็นเซอร์อะไรบ้างฟังนะ
เซนเซอร์ E-Compass Gyroscope Light Sensor Proximity Sensor Side Fingerprint Motor ไอ อาร์ Blaster
ผมบอกเลยคนว่าเซ็นเซอร์เยอะจริงๆ ส่วนรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น ไอ พี หกสิบสี่ บอกเลยว่ากันน้ำได้แต่ว่าอย่าไปตกน้ำเยอะแล้วกันพังนะครับ โอเคเข้าสู่ช่วงสรุปสเปคแล้วก็บอกข้อดีข้อเสียอะไรยังไง มาฟังกันเลยแล้วกันทุกคน คือรุ่นนี้จุดเด่นทุกคนก็คือโทรศัพท์มีกลิ่นฝาหลังนั่นเอง แต่นี้ไม่ได้บอกนะว่ากลิ่นนี้จะอยู่ได้นานขนาดไหนเขาไม่ได้บอก แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ด้านหลังสามารถตั้งค่าได้เวลาข้อความเข้าหรือว่าใครโทรมา อันนี้เราก็แล้วแต่เราเลย ว่าต้องการตั้งค่าอะไรยังไงแบบไหน ส่วนสเปคของกล้องกล้องหลังเนี่ย หกสิบสี่ล้านพิกเซล เซนเซอร์เป็นโซนี่เลย ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง บอกเลยว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรต่างๆของโซนี่เขาดีอยู่แล้ว รุ่นนี้เนี่ย แอบเสียใจนิดนึงตรงที่ไม่รองรับการชาร์จไร้สาย แต่ว่าคุณราคาใน rate นี้ก็ถือว่าครบครันมาก Infinix ปีนี้เนี่ยมาแบบเหนือเมฆจริงๆ แล้วก็บางคนใช้เล่นเกมหรือว่าเฮ้ยอยากถนอมแบตเตอรี่เราเล่นเกมไปไลฟ์สดไป กลัวแบตเตอรี่หมดคุณมีโหมดบายพาสก็คือเชื่อมต่อโดยการที่ไม่ผ่านแบตเตอรี่นั่นเองก็คือเข้าเครื่องเลย อันนี้ถือว่าถนอมแบตเตอรี่ได้ดีพอสมควร ส่วนระบบรักษาความปลอดภัย ก็บอกเลยว่า เอ็กซ์ โอ เอส ของ Infinix เขาเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆเขามาให้ครบเลยนะทุกคนก็คือเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนให้มือใต้จอ เพิ่มเติมอีกด้านหลังก็สามารถสแกนเอ่อเหมือนตัว Samsung อ่ะทุกคนสามารถทำได้คือ Samsung Note เก้า เมื่อก่อนมีเหมือนกันถ้าใครสนใจคือซื้อกันได้เลยทุกคนเพราะว่าเข้าไทยแล้วด้วย อันนี้แต่จริงเข้าไทยนานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งว่างทำนะครับ ก็สีที่มีกลิ่นเนี่ยจะมีเฉพาะไม่แก่สามสีนะทุกคนก็คือจะมีสีนี้
Marine Red Blue Titanium Grey และ Burgundy Red
ใช่ทุกคนจะมีอยู่ที่สามสีนี้นะ ส่วนทางด้านของราคาที่เข้าในประเทศไทยแต่ตัวแรมแปด รอมสองห้าหก ราคาที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าในประเทศอินเดียจะมีตัวแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ย นำเข้ามาคือดีมากคือตัวเพื่อตัวท็อปเลยแล้วกันนะ ถ้าใครสนใจ ซื้อกันได้เลยทุกคนก็จะแปะลิงก์ด้านล่างได้นะ ส่วนถ้าใครดูใน ติ๊กต๊อก ก็เดี๋ยวใส่ในตะกร้าให้เลย ถ้าใครสนใจกดกันได้เลยทุกคน อย่าลืมทุกคนโปรห้าเดือนห้า บอกเลยว่าราคาในตลาดเยอะมากๆ เออ ใครสนใจคือซื้อเดือนโปรห้าเดือนห้าได้เลย โอเคนะครับผมทุกคนหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะ ใครดูช่างไหนก็แล้วแต่เหมือนเดิมเลย มาดูใน YouTube กันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มี Fanpage แล้วด้วย ใครดูใน ติ๊กต๊อก แวะมาติดตามกดเพจใหม่เราได้ แล้วก็มาดูใน YouTube ก็ได้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยลืมบอกไป สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่อยู่ในช่อง sumet IT เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมก็ โอเค